เจอหลายท่านไม่รับประทานยามา ปกติการรับวัคซีนแนะนำว่าตอนเช้าไม่ว่าท่านจะรับประทานยาเบาหวานยาความดันหรือยาอื่นๆกรุณารับประทานยาตามปกตินะคะอย่าเว้นยานะคะอย่าเว้นยา แล้วก็ไม่ไม่งดอาหารด้วยนะคะขอความร่วมมือว่า ทานอาหารเช้าตามปกตินะคะทานอาหารเช้ากินยาให้เรียบร้อยแล้วก็มารับวัคซีนเมื่อท่านกลับไปยาทุกตัวที่ท่านรับประทานรับประทานเหมือนเดิมนะคะ มีหลายท่านถามว่าอยากจะดื่มกาแฟได้ไหมท่านดื่มกาแฟได้เลยนะคะดื่มกาแฟได้เลยไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเดียวนะคะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ถ้าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ท่านมีอาการที่เพิ่มใหม่หรืออะไรต่างๆ ท่านเข้าไปเติมได้ ไม่จำกัดครั้งนะคะ พอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครบแล้วลิงก์นี้จะหายไป แล้วเขาก็จะส่งมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งตอนครบ เจ็ด วัน นะคะ ขอให้ตอบ เอส เอ็ม เอส ครั้ง สาเหตุที่ต้องตอบนี้เพราะว่าการฉีดวัคซีนโควิดนี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทย มันไม่เคยมีมาก่อน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าวัคซีนเหล่านี้ คนไทยมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนอย่างไรบ้าง จึงเป็นข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข ที่พวกเราต้องกรอกข้อมูลเหล่านี้ลงไป แต่อาจารย์ว่าที่ดีกว่านั้นที่สุดก็คือ เมื่อเรากรอกอะไรลงไปมันจะเป็นฐานข้อมูลส่วนตัวของเรากับวัคซีน
เป็นคนไทย search หาเข้าหาในเฟซ
อ๋อแล้วก็รู้
ครับ
อืมแล้วก็ตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ตั้งแต่ตีห้าเลยพี่
เออแล้วก็มา
ครับ
มายังไงมารถอะไร
มาพี่ เอารถกระบะมาครับ
อืม อยู่ไกลไหม
เอ่อ ไม่ไกลเท่าไหร่ก็พี่อยู่พระรามเก้า
พระรามเก้าก็
ครับ
หลายโลอยู่เนาะ
ครับ
แล้วนี่ ฉีดฉีดเข็มที่เท่าไหร่แล้วครับ
เข็มเข็มที่แรกครับพี่เข็มที่หนึ่งเพิ่งฉีด
เข็มแรกครับนะเป็นไงบ้างอาการ
ไม่มีอาการเลยครับพี่
เออดีเลยนะเออ
อาการก็นิ่งอยู่ครับตอนนี้เราดูอาการอยู่
อืม
ผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีแล้ว
อืม
อีกยี่สิบนาที
ปกติ ประกอบอาชีพอะไรอยู่
ขายลอตเตอรี่ครับพี่
ขายลอตเตอรี่นะแล้วช่วงนี้เป็นไงมั่ง
ก็แย่ครับ
แย่เนาะ
มันเงียบครับพี่ไปไหนไม่มีคนก็ปิดเมืองไปหมด
อ่า แล้วแล้วการเยียวยาของรัฐบาลทั่วถึงไหมได้ไหม
เยียวยา ก็ได้ตั้งแต่เงินเบี้ยยังชีพคนพิการนะพี่
อืม
หนึ่งพันบาท
อ๋อก็
แปดร้อยบาทเอาเพิ่มมาสองร้อย
อ่ะอันนั้น อันนั้นเป็นปกติแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ย มันมีอะไรอ่ะไทยชนะ คนละครึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ได้พี่
ไม่ได้นะ
ชัยชนะได้ ชัยชนะผมได้เก้าพัน
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวผม
นี่เขาไม่ได้เขาเขาได้แค่คนพิการ
ได้แต่บัตรอะไรบัตรคนจนรอบที่แรก
อ๋อบัตรบัตรคนจนก็สามร้อย
ได้สามร้อย
มันก็น้อยกว่าของเฮียเขาเฮียเขาได้ไทยชนะมันได้เยอะ
ชัยชนะ ได้เก้าได้เก้าพัน
เออ
แล้วก็ได้บัตรคนจนทุกเดือนเดือนละสองร้อย
อ่าเห็นไหมได้ได้อีก
ผมไม่ได้เลยผมได้แต่บัตรคนจนเดือนละสองร้อยเดือนละสามร้อย
เออเออ
กรุณาอย่างดยาตอนเช้ามานะคะ กินยาเหมือนปกตินะคะ
ได้ไหม
ฉีดได้ครับ
นิดนึงลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยมดกัดมดกัดมดกัด มดกัดลูกมดกัด นิดเดียวนิดเดียวเสร็จแล้วโอ้ มดกัดเสร็จแล้ว
ได้ขอบคุณมากนะครับ
ยังไม่ตื่นเหรอ
ดูลูกอยู่ครับ
อืม
ไม่มีนี่ยัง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 
ยังอยู่ในที่นอนอยู่เลยเหรอ่ะ
ดูลูก ลูกยังเล็กอยู่
อ่ากี่เดือนอ่ะ
เจ็ดเดือนกับ
อืม
สองขวบ
อืม
สองคน
อืมโอ้เยอะ
สามคนคนโตก็โตแล้ว
ปกติประกอบอาชีพอะไร
ขายลอตเตอรี่
อืมขายอยู่ที่ไหนอ่ะ
ปากเกร็ดนะแถวปากเกร็ดนะครับ
อ่าแล้ว แล้วรู้ข่าว ว่าเขาฉีดให้คนพิการรู้มายังไง
ก็บอกบอกเขาบอกต่อๆกันมาครับผมก็เลย
อืมมีคนมีคนรู้ข่าวเขาก็บอกต่อใช่
รู้ ครับผมดูข่าวด้วยอะไรด้วย
อืมมาจากไหนครับ
ลาดกระบัง
ที่ไหนนะ
ลาดกระบัง
โอ้ แล้วรู้ข่าวได้ยังไงอ่ะ ปานเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นไรแล้วเนาะ แล้วเชื่อมั่นไหมว่ามันจะป้องกัน โรคได้ เชื่อเนาะ รู้ข่าว ว่าเขาบริการฉีดวัคซีน
จากเพื่อนค่ะ
ที่ไหนนะครับ
จากเพื่อนค่ะ
จากเพื่อนนะ
ค่ะ
เพื่อนรู้มาจากพวก Facebook พวกการสื่อสารอื่นเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วนี่เป็นเข็มที่เท่าไหร่ครับ
เข็มแรกค่ะ
ครับ แล้วแล้วก่อนหน้านี้ได้ลงทะเบียนที่อื่นด้วยไหมครับ
ลงค่ะ แต่ไม่ได้ค่ะ
เนาะแล้วแล้วที่นี่ก็เปิดโอกาสให้เราเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นวัคซีนอะไรนะครับ
ซิโนฟาร์มค่ะ
ซิโนฟาร์มนะแล้วเชื่อมั่นไหมว่า ระหว่างซีโนแวคกับซิโนฟาร์มเนี่ย
ซิโนฟาร์มป่ะ
เชื่อมั่นกว่าเนาะ
ค่ะ เชื่อมั่นกว่า
เชื่อมั่นว่าจะปกป้องได้ดี
ค่ะ
ครับ ก็เป็นโอกาสดีเลยนะเป็นโอกาสดีเลย
รู้สึกสบายดีค่ะ
เพราะครั้งนี้เป็นเข็มที่หนึ่ง ถ้าท่านมีอาการมีผลข้างเคียง ที่รุนแรง แพทย์จะดูประวัติอันนี้และจะพิจารณาเปลี่ยนชนิดวัคซีนตอนฉีดฉีดเข็มที่สอง แต่ท่านไม่มีอาการอะไรก็กลับมารับเข็มที่สองที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่มันจะเป็นประวัติต่อไปเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะมีเข็มสามเข็มสี่อะไรขึ้นมาหรือเปล่า ประวัตินี้จะอยู่กับท่านตลอดไปเพราะมันจะอยู่ในบันทึกวัคซีนของท่าน มันเหมือนสมุดดีสมัยเด็กๆที่เรามีวัคซีนโปลิโออะไรต่างๆคราวนี้มันก็จะเป็นประวัติวัคซีนที่เรารับวัคซีนโควิดนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกๆคน ช่วยตอบ เอส เอ็ม เอส และเวลาลิงก์ต่อไป ต้องบอกความเป็นตัวตนของท่านโดยกรอกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักลงไปด้วยนะคะ มันจะได้เป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณเลยนะคะ อันนี้ก็ขอให้ตอบทุกคนเพราะมันจะมีสองครั้งนะคะก่อนเที่ยงคืนวันนี้แล้วก็เมื่อครบเจ็ดวัน เราจะมีนัดฉีดเข็มที่สองวันจันทร์ที่หกกันยายนนะคะที่นี่เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ทางนี้จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาคุณนะคะ กลับบ้านแล้วดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะว่าถ้าท่านขาดน้ำมันอาจจะกระตุ้นให้ ผลข้างเคียงต่อวัคซีนมากขึ้นกว่าปกติ เพราะดื่มให้เพียงพอแต่ไม่ต้องดื่มมากจนแบบจุกแน่นไปหมดนะคะ ยาต่างๆอาหารทุกชนิดทานได้ตามปกติไม่ต้องไปแสลงไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ต้องหยุดยาต้องงดยา ชากาแฟทานได้ตามปกติ สิ่งที่ห้ามมีอย่างเดียวนะก็คือลา ต้องเว้นไปอย่างน้อยประมาณเจ็ดวัน นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะคะ กลับบ้านถ้าไม่มีอาการอะไรเลยไม่ต้องไปทานยาอะไรกันหรือแก้อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าปวดศีรษะ ครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็ปวดเมื่อยอะไรต่างๆอาจจะทานยาแก้ปวดพาราเซตได้นะคะ พออาการหายแล้วก็เลิกทานไม่ต้องไปทานกันนะคะค่ะ แต่ถ้าท่านมีอาการแพ้ที่รุนแรง เช่นปวดศีรษะมากจนทนไม่ไหวรู้สึกอ่อนแรงหรืออะไรต่างๆซึ่งมีน้อยมากนะคะเพราะซิโนฟาร์มนี่น้อยมากๆจริงๆท่านดูแลตัวเองที่บ้านไม่ไหว สามารถไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าวัคซีนซิโนฟาร์ม ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ซื้อประกัน การดูแลท่านที่เกิดจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ที่หกกันยายนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ